ความเสียหายการโจมตีปกติหรือว่าความเร็ว จริงๆความเร็วน่าจะดีกว่า อืม เนี่ยผมเอาบัฟอันนี้เลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไว้ชั้นสามผมค่อยเก็บดาวแยกอีกทีหนึ่ง เนี่ยเริ่มมาเราเอาโอ่งวางธนูบล็อกธนูก่อนโอเค แล้วก็ฆ่าตัวที่มันถือโล่นะครับตัวที่ถือโล่คือตัวที่มันจะเล็งเสาก่อน ไอตัวที่เป็นสีแดงอ่ะไม่เป็นไรเท่าไหร่นะครับเราต้องฆ่าตัวถือโล่ก่อนถือโล่ก่อน <laughs> นะฮะอันนี้สำคัญมากจริงๆ ulti ใคร ulti มาต้องรีบกด เบเนต ulti มายังอ่าฆ่าตัวโล่ก่อนนี่อย่าให้มันได้ตีนะครับ ตัวธนูเอาโอ่งบล็อกเอาไว้โอเค เอ่อหมดยัง คราวนี้มันมีตัวขวานตัวขวานจะเล็งตัวขวานจะเล็งอันนี้โอ้ เล็งแป๊บเดียว แปดสิบเอ็ดแล้วเหรอวะ เนี่ยมัน damage มัน เร็วมาก ตัวโล่ยังไม่เท่าไหร่ตัวโล่มันจะมันจะเล็งที่ผมเป็นหลักแต่ตัวขวานเนี่ยมันจะเล็งที่ ที่ฐานเราเป็นหลักที่ป้อมอะนะ อืม นั่นไงโอ้โห เฮ้ยเจ็ดสิบห้าแล้ว โอเค พอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาก่อนโอเค ผม แย่ละ ตัวโอเคตัวคือมันจะมีตัวธนูที่เป็นแดงกับไฟฟ้าใช่ไหมตัวที่เป็นแดงเนี่ยมันจะเล็งป้อมอย่างเดียวก่อน นะครับแล้วตัวไฟฟ้ามันจะเล็งที่ผมก่อนแต่ว่าทุกครั้งที่เราฆ่ามันเนี่ยมันจะสลับกันเหมือนตอนนี้ตัวแดงเล็งผมอยู่พอผมฆ่าตัวแดงตัวนี้นะตัวต่อไปอ่ะมันจะมันจะเล็งที่ป้อม เห็นไหม มันจะมีสี่ตัวครับแล้วมันจะสลับมันจะสลับกันระหว่างเล็งผมเล็งป้อมอะไรประมาณเนี้ย ไอตอนนี้ตัวตัวน้ำเงินเล็งผมอยู่ไม่เป็นไรผมโอ่งเอาโอ่งบล็อกไว้ละ ผมตีได้ถ้าโอ่งไม่แตกนะ ก็คือให้ตีเป็นธาตุๆไปจะเล่นง่าย สิบสามเฮ้ยโอ่งโอ่งแตกแต่ไม่เป็นไรมุมนี้มันเล็งผมมันยิงไม่โดนยิงไม่โดนป้อม โอเค ตายยังไม่ตาย อืม เเหลือเจ็ดสิบสามเนี่ยห้องต่อไปไม่รู้จะไหวหรือเปล่า มา ผมวางโอ่งบล็อกไว้ก่อนตรงนี้ ล่วงหน้าไปเลยได้ไหมโอเคสวย แล้วมันจะเกิดสี่มุม ก็มุมนี้ผมวางบล็อกไว้ก่อนแล้วกันวางตรงนี้ก็ได้ โอเค แปลกเลยอ่ะนี่ไงมันมันหันหน้ามาทางผมแต่มันยิงไปที่ป้อมคิดดูสิ <laughs> โคตรบ้าบอคอแตกอ่ะเออแล้วก็เดี๋ยวตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายผม ผมวางองค์ดักไว้ก่อนก็ได้มั้ง แถวๆนี้ก็ได้โอเค แอดโอเคโอ้ยังโดนเหรอ ไปละโอ้เหลืออีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะผ่านไปเนี่ยห้องนี้ จะได้สามดาวไหม มาถึงเอาเวนตี้รวบก่อนนะครับนึกไม่ออกอะไรเอาเวนตี้รวบก่อน เรียกนกก่อนก็ได้ เอาเวนตี้รวบ อย่ามันได้ตีอ่ะอย่าให้มันได้โยนอ่ะถ้ามันได้โยนขึ้นมานี่คือแบบไม่ได้จริงๆไม่ตายก่อนเลย
風の神よ、我らを導きたまえ。
เวนตี้ต้องเวนตี้เวนตี้เวนตี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เวนตี้ต้องรวบได้ไม่งั้นไม่งั้นงานเข้า ต้องรวบต้องรวบต้องรวบโอเค โอ้ย โอเคโอเคโอเคได้อยู่ ไปโดวางดอกไม้อันติ แล้วก็จีนมาฟื้นพลังงานให้เวนตี้เวนตี้ต้องรวบเรื่อยๆ
足元に気をつけて。
รวบได้รวบได้สวย
逃げようなんて思わないでよね。
ได้ไหมเนี่ย อาเบโดก็มาปิ้งไปเหลือตัวเดียวเหลือใคร โอเคได้ chain ซี ซีครับนี่คือการ chain ซี ซีแบบไม่ให้มันไม่ได้ตี ไม่ได้ทำบ้าไม่ได้ทำบออะไรทั้งนั้น chain ซี ซีอย่างเดียว โอ้ คือคือครึ่งบนเอาโอ่งมาบล็อก นะฮะแล้วก็เอาจงหลีมาช่วย stun ครึ่งล่างนี่คือต้องเอาเวนตี้มันรวบอย่าให้มันได้ตีคือถ้าเป็นซูโคสผมคิดว่ามันก็น่าจะรวบได้มันน่าจะไม่ได้ตีเหมือนกันแต่ว่าซูโคสมันจะติดเรื่อง cooldown ที่นานกว่า นะครับมันไม่ต่อเนื่องเท่าเวนตี้นะฮะแล้วก็เรื่องพลังงานเรื่องถ้าไม่มีกลุ่มดาวมันมันรวบแค่หกวิด้วยแต่ว่านี่แหละได้อยู่ เป็นเป็นไอเดียคือต่อให้ไม่ได้สามดาวยังไงก็คิดว่าน่าจะช่วยได้ผ่านได้ง่ายขึ้น ชั้นสิบเอ็ดยากกว่าชั้นสิบสอง ถูกถูกครับในถ้าถ้ามองเรื่องงานเก็บดาวแล้วก็ชั้นสิบเอ็ดยากกว่า มัน เงื่อนไขมัน มันบ้าบอกว่าไง <laughs> เงื่อนไขมันบ้าบอกว่าโดยเฉพาะไอ้ห้องที่สองไม่มัน debuff ไฟฟ้านี่แหละตัวบ้าบอคอแตกมาก ต้องเอาเบนเน็ตมาช่วยล้าง debuff นะไม่งั้นยาก โอ้ย อืมอะไรวะเนี่ย ปิ้งปิ้งปิ้วปิ้วปิ้ว ตีเป็นน้ำแข็ง ได้ buff ได้ buff จากชั้นตีเป็นน้ำแข็ง เอ๊ะเบนเน็ตมันตีมาต้องรีบใช้อันนี้สำคัญมาก ดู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 
話が通じ
ธาตุภูเต๋าลุยนะครับ ด้วยพลังแห่งธาตุภูเต๋า ตุ้ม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  โดนไหม ไม่ค่อยโดนอะไรเท่าไหร่นะ เอ่อ เดี๋ยวผมเก็บอบินเมดก่อน ดันไปอยู่ข้างบนอีกนะ ใครให้มันไปอยู่ข้างบนเนี่ย <laughs> เออ เดี๋ยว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 เบนเน็ต เบนเน็ตฟื้นพลังงานหน่อยแล้ว อันติยังไม่มาอีกทีนึง อืม โอเค โอ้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 สเปซบาร์ อือหือว้าพอดี ให้ตายเถอะ ตีไป เอาจนมันล้มอ่ะ อืม ล้มละ ตัวนี้ทำไมมันนิ่ง <laughs> ทำไมสลามตัวนั้นมันนิ่ง เกิดใหม่อีกครั้งก็เป็นสลามซะแล้วสิ ไม่เกี่ยว ตุ่มแปะ ตุ่มแปะ ตุ่ม โอเค ถ้าบิดเมดได้ก็ไม่ยากอะไรละ วางโอ่งก็ว่าวอีก <laughs> วางโอ่งก็ว่าวนะเมื่อกี้ อืม บึ้มไป พลังงานฟื้นไปลูก นี่แน่ โอเค พลังงานเต็มกันแทบทุกคนแล้ว แล้ว skill วนไป มันจะได้ฟื้นเรื่อยๆ <laughs> โอเค พลังงานเต็ม ครูเต่าเป็นโลลี่ไหม ไม่ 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 ครูเต่าไม่น่าจะเป็นโลลี่หรอกนะครับ อารมณ์ อารมณ์ประมาณฟิตอะไรแบบนี้แหละ นะครับ วัยรุ่นอะไรประมาณนี้ เอ่อ ตรงนี้เจออะไรแล้วนะ เจอตัว เออ ตัวค้อน ตัวขวาน อะไรพวกนี้ อืม
風よ。私。
เดี๋ยวผมต้องเก็บพลังงานไว้กดอันติในห้องถัดไป สำคัญจริงๆ โอเค เนี่ยเนี่ย คือ คือตอนนี้พอผมเริ่มจับหลักเรื่องการวนพลังงานได้นะ ผมรู้สึกว่าผมเล่นได้ง่ายขึ้น คือใช้เป็นตัวที่มีธาตุเดียวกัน นะครับ
走るより
โอ้ย
早いよ。
แต่แบบนี้นี่ <laughs> เดี๋ยวนะ บึ้มมันซะหน่อยก่อน เจอแบบนี้ก็เหนื่อยนะ เออ
風の神よ。我らを導きた。断罪の名において。
อืม โอเค ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งไป วน skill ฟื้นพลังงานเรื่อยๆ
足元に気をつけて。
ก็ นี่ดีนะเอาอัลเบโดมานะ มันปิ๊งเรื่อยๆอ่ะ สมมุติผมสกิดมานิดนึงมันปิ๊งเลย หกพัน มันเลยเล่นได้ง่ายขึ้น <laughs> ไม่ได้อะ อืม สักทีดิ ปิ๊งหน่อย เออ ปิ๊งสักทีหนึ่ง นี่อีกทีหนึ่งข้างหลังสวย เรียกนก เรียกนกไปข้างหลังมัน เรียกนกไปข้างหลังมัน แล้วชีวิตจะง่าย โอเค อีกตัวหนึ่ง อืม นกหมดเวลาละ บัฟอันนี้ใหม่ละ ดีบัฟตัว อืม ไม่ได้พลังงานด้วยอ่ะ โอ้ย กระเด็น
ここだよ。
โอเค ล่วง พลังงานพร้อม จริงๆห้องสองผมไม่ต้องรีบนี่หว่า ผมลืมไปห้องสองผมไม่ต้องรีบก็ได้นี่หว่า รูปปกมาจาก Reddit ครับ อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ สวยใช่ไหมล่ะ มาเป็นทาสฮูเต่ากันเถอะ ผมคือเจ้าลัทธิฮูเต่านะครับ เข้าร่วมลัทธิได้นะครับ ฟรีๆครับ สมัคร member ก็ได้ครับ เป็นการสนับสนุนลัทธิ <laughs> ทำไมมันเริ่มดูเข้าข่ายหลอกลวงวะ <laughs> โอเค วางโอ่งดักไว้ก่อน เฮ้ย เบนเน็ต โอ้ย เบนเน็ต อย่าพึ่ง โอเค เอ่อ ถ้าตัวที่มีโล่ก่อนนะครับ อย่าลืม เฮ้ย ทำไมมันแตก โอเค เฮ้ย บล็อกได้ไหมเนี่ย เหมือนจะวางเบี้ยวไปนิดนึง เดี๋ยวผมต้องวางอีกอันนึง ต้องวางอีกอันนึง วางเบี้ยวไปนิด โอเค ได้มั้งแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวที่มี มีโล่ก่อน ตัวที่ถือโล่หินนะฮะ คือตัวที่เล็ง มันคือตัวที่เล็งป้อมของเรา ไอตัวแดงไม่เท่าไหร่ ตีให้มันแตก ไม่แตก โอเค โอ้โอ้ย ไอตัวบ้านั้นมันเล็งมาที่ผม โอเค โอเค เนี่ยตัวแดงมันจะตามผมไม่เป็นไร ตัวโล่ เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย บางที บางทีก็ไม่เข้าใจ เอ ไอ เกมนี้ มันจะเอาอะไรกันสักอย่างชีวิต จะเอาไงกันแน่เนี่ย บล็อกก่อน โอเค วันนี้จะดูเดือดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเดือดจริงๆ <laughs> มันเดือดจริงๆนะตอนนี้ เอ่อ ต่อไปเป็นตัวอะไร โอเค ตัวนี้ อืม เฮ้ย มันยิงมาโดนได้ไงอ่ะ ยังเฉี่ยวมาโดนอีกเหรอ เดี๋ยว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  บล็อกตรงนี้อีก โอเค บล็อกสามอันแล้วเนี่ย เฮ้ย ยังทะลุไปโดน What the <laughs> นานี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ วางตรงนี้แล้วกัน โอเค น่าจะบล็อกได้ชัวร์ ครับ เราก็ฆ่าตัวนี้ก่อน ดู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  อืม ทำลายโล่ไม้มันหน่อย มองอะไรไม่ออกแล้ว โอเค คราวนี้ผมจะฆ่าตัวสีแดงก่อน เพราะว่า เพราะว่ามันเล็งที่ที่ป้อม โอเค แล้วก็คราวนี้มันจะเล็งที่ผมหมดละ ง่ายละ ผมวาง มันจะเกิดมุมนี้ ผมวางดักไว้ก่อน โอเค โอ้ย โอเค เล็งผมเหรอ อันนี้เอาดาบ Battle Pass มา มันฮิวได้เรื่อยๆ อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลย ตีตีฮิวฮิว เอ๊ะ ตัวนั้น โอเค ยังเล็งผม ยังเล็งผม นี่มันเล็งป้อมละ งานเข้าละ นี่ไง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ยังได้อยู่ คิดว่าห้องถัดไปน่าจะผ่านได้แบบ แบบโอเค อืม ตัวนี้มันจะเล็งป้อม นี่ผมพยายามใช้ skill วนเพื่อฟื้นพลังงานเรื่อยๆไง เฮ้ย ยา โอเค เกือบไป <laughs> เกือบไป เวลา เวลาผมลุยรอบหน้า เอ๊ะ ห้องหน้าเนี่ย เลือดผมจะได้ ไม่ใช่เลือดสิ พลังงานมันจะได้พอใช้ ulti ถ้า ถ้าโชคดีนะ เดี๋ยวผมบล็อกไว้ก่อน โอเค ก็แดดไม่ได้ พลังงานหมด โอเค โอเค พลังงานห้องถัดไปพออยู่ ที่ชีชีต้อง dislike ไหม ไม่ต้องก็ได้ <laughs> ติงชีชี เฮ้ย เขา เขาหยอกกันขำๆ นี่ นี่เขามีรูปให้ดู มันเป็นหยอกกันขำๆ อยู่ไหนละ อยู่ไหนละ เห็นไหม ขวาล่าง เห็นป่ะ เขารักกันดีครับ เขาหยอกกันเล่นๆเฉยๆหรอก ชีชีฮูเต่าเขา <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฮูเต่ามันเกรียน หรือว่ามันจะเผาจริงๆ เออ เอาชีชีไปเกิดใหม่จริงๆนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นรูปน่ารักน่ารักนะครับ โอเค อันนี้ก็ step เดิมวางนกก่อน แล้วก็เวนตี้รวบ เวนตี้ต้องรวบ ไม่งั้นหยาบ รวบแล้ว โอเค นี่ โอเค
夜の権限。
เหลือ เหลือแค่ตัวนี้ละ เนี่ย ไอ ไอตัว ตัวที่มันเป็นแมงหวี่แมงวันอ่ะ มัน มันเป็นตัวที่ตีป้อมน่ารำคาญมาก เลยต้องเอาเวนตี้มารวบเนี่ย ไม่งั้นไม่ไหว แมงหวี่แมงวัน
風の神
เรียกแบบนั้นเลยดิ เอ้ย
導きたま
เดี๋ยวเวนตี้ พลังงานมายัง พลังงานต้องมาแล้วเวนตี้ อย่าให้มันตี
逃げようなんて思わないでよね。
โอเค ตูด เหลือ เหลือกี่ตัว เหลือแค่สองตัวสุดท้าย ได้แล้วแหละ โอ้ยโอ้ย
答えなさい。
โอ้ฟันไม่เห็น ได้แล้ว เวนตี้ทำ ทำล้ม ทำลอย สวย โอเค พอมันจับหลักได้แล้วมันก็ ก็ได้เพราะเวนตี้นะครับ บอกเลยว่าเวนตี้แบกนะครับ สวัสดีคุณอังฟานนะครับ ย่องมาแกล้ง เฮ้ย มันล้อกันเล่น เขารักกันนะฮะ โอเค ต่อไปเพิ่มอัตราคีความแรงคีอันนี้เพิ่มป้องกันไม่เอา เอาเพิ่มอันนี้แหละ สุดยอด เอาแล้วนะ เริ่มมาฆ่าตัว ตัวไฟฟ้าก่อน ตัวไฟฟ้าอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวตัวลมยังไงมันก็ต้องวิ่งมาครับ โอ๊ยโอ๊ยโดนอะไรวะเนี่ย บ้าบอมาก อืม ดุ้ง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 อืม ตีหลบ สวยงาม หลบไม่ได้ <laughs> สวยงามนี่คือหลบไม่ได้นะ เบ้านะเมื่อกี้ แล้วก็ตัวน้ำก่อน น้ำ น้ำอยู่นี่ ให้มันได้ฮิวเพื่อนนะครับ ไม่งั้นหยาบ นี่แน่ เดี๋ยวตัวน้ำเสร็จแล้วค่อยเอาตัว เฮ้ย ไม่ทันเหรอ ไม่ทันเหรอเนี่ย พลาดแล้ว นิดนึง นิดนึง มันใกล้ตายแล้ว นิดนึง อืม โอเค แล้วก็เอาตัวนี้ต่อ เอาชงหยุนมาตีได้ ชงหยุนเป็นดาบใหญ่ ตีให้ล้ม ไปไหนละ อยู่นี่ แล้วก็ตรงนี้ตัวหลัก ตีเป็นน้ำแข็ง เอาบัฟน้ำแข็ง บัฟน้ำแข็งจะได้ตีแรงไง เอ๊ะ เพราะว่าชั้นนี้มันบัฟน้ำแข็ง โอ้ย โดน ตีอย่างเดียวแล้ว อืม อีกหนึ่งนาทีนิดๆ สำหรับห้องถัดไป สี่พัน สี่พัน ตีอีกทีนึง โอเค อ่า ห้องสุดท้าย อืม มันเจอตัวอะไรบ้าง เจอฟาตุย เจอฟาตุยสองตัว อ๋อ เจอนี้ก่อน โอเค แล้วก็วางไปด้วย วางนก เอาจีนมา นี่เนี่ย อืม นก <laughs> เรียกนกไม่ได้ เอาได้ได้ละ โอเค มันเป็นตัวนี้ เป็นตีรวบ สวย แล้วก็ออร์บิโดอันติกลาง รวมๆไปเลย รวบๆไปเลย ได้ไหม ครึ่งนาที เหลือตัวเดียว ได้แหละ ถึงจุดนี้แล้วมันต้องได้สิ อืม เอาให้ล้ม โอเค ได้แล้วล่ะ ล้มละ เจ็ดพันเก้า ไอ้เจ็ดพันหนึ่งมันของออร์บิโด ผ่านแล้ว